สวัสดีค่ะพบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนทำ วุ้นจากปีโป้นะคะเพื่อนๆขายเด็กประถมราคา5 บาทนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเยลลี่ปีโป้นะคะเพื่อนๆแม่หน่อยซื้อมาแบบนี้นะคะ1แพ็คจะมี6ชิ้นนะคะราคา25 บาทนะคะเพราะว่าซื้อในราคาขายส่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ผงวุ้นนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ขั้นแรกนะคะเพื่อนๆก็แกะปีโป้นะคะลงไปในหม้อเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้แม่หน่อยทำไปแล้วนะคะเพราะว่าพอทำเสร็จก็เลยนึก ได้ว่าต้องทำคลิปนะคะก็เลยเอามาใส่ทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ10ถ้วยนะคะอันนี้ประมาณ10ถ้วยแล้วก็ผงวุ้นนะคะกะกะเอานะคะเพื่อนๆแม่หน่อยจะใส่ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวมากขึ้นเฉยๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ปีโป้เขาเซ็ตตัวอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเวลาเราเอาไปต้มใหม่นะคะมัน จะเละนิดนึงเราก็เลยเพิ่มผงวุ้นเข้าไปอีกเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ถ้า10ถ้วยนี้ถ้าเพื่อนๆจะตวงก็อย่าให้เกิน5กรัมนะคะเพราะว่ามันจะแข็งเกินไปค่ะ แม่หน่อยก็กะใส่ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราใส่ผงวุ้นลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆใช้ทัพพีนะคะ บี้ปีโป้นะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ พักไว้ประมาณ10นาทีนะคะเพื่อให้ ผงวุ้นอิ่มตัวนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ทำแล้วก็ขายเลยนะคะไม่จำเป็นต้องแช่ผงวุ้นก็ได้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถนำไปตั้งไฟ ได้เลยนะคะ เมื่อเราแช่ผงวุ้นเป็นเวลา10นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆก็ให้นำหม้อไปตั้งไฟนะคะใช้ไฟกลางในการ ต้มนะคะ ในระหว่างที่เราต้มวุ้นปีโป้นะคะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆคนหม้อไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดนะคะเพราะว่าจะทำให้ผงวุ้นนะคะติดก้นหม้อได้ค่ะ เมื่อเราต้มไปเรื่อยๆนะคะ ปีโป้ก็จะละลายกลายเป็นน้ำค่ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆจนเดือดพอเดือดแล้วก็ดับเตายกลงได้เลยค่ะ นำพิมพ์ซิลิโคนมาวางเรียงไว้ในภาชนะที่เราจะขายให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆพิมพ์ที่แม่หน่อยใช้วันนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนขนาด5เซนติเมตรค่ะ แม่หน่อยใช้ทัพพีตักวุ้นปีโป้ใส่พิมพ์ให้เต็มพิมพ์ ได้วุ้นปีโป้ทั้งหมด 31 ชิ้นค่ะ จากนั้นก็พักให้วุ้นเย็นสนิทนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นพร้อมขายค่ะ ในการขายถ้าเพื่อนๆขายที่ตลาดนัดนะคะ ก็หากล่องใส่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับแม่หน่อยขายที่โรงเรียนนะคะแม่หน่อยขายใส่จานแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยก็จะแกะวุ้นออกมาให้เด็กๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูการคำนวณต้นทุนกำไรของวุ้นปีโป้กันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีปีโป้นะคะแม่หน่อยใช้ 10 ถ้วยนะคะ ซื้อในราคาส่งจะตกอยู่ที่ถ้วยละ 4.17 บาทนะคะ ผงวุ้นแม่หน่อยใช้ประมาณ 5 กรัมนะคะ ก็ตีเป็นเงินทั้งหมดประมาณ 49 บาทนะคะแม่หน่อยตีค่าแก๊สไป 10 บาท เป็น 59 บาทแม่หน่อยก็เลยปัดเป็นต้นทุน 60 บาทเลยนะคะ ขายได้ 31 ชิ้นค่ะ ชิ้นละ 5 บาทก็จะเป็นยอดขาย 155 บาทนะคะ หักต้นทุน 60 บาท เหลือกำไร 95 บาทค่ะ ต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่ 1.94 บาทนะคะ กำไรต่อชิ้นจะอยู่ที่ 3.06 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ